สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังคำสอนของแปะโรงสี บางคนก็เรียกว่าเซียนแปะโรงสี หรืออีกชื่อหนึ่งของท่านก็คือ ท่านอาจารย์โง้วกิมโคยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้ NokBan Channel ขออนุญาตนำคำสอนของแปะโรงสี มาเป็นเครื่องเตือนใจเนื่องในวันตรุษจีนที่จะมาถึงในปีพุทธศักราช 2564 นี้ค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักประวัติของเซียนแปะโรงสี หรือว่าอาจารย์โง้วกิมโคยก่อนนะคะว่ามีที่มาอย่างไร ท่านเป็นชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย ท่านมาอยู่ที่ประเทศไทยตั้งแต่ท่านอายุ 10 ขวบ และประมาณอายุ 22 ปีก็ได้สมรสกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่ง มีบุตรด้วยกันก็ 10 คนค่ะ อาแปะประกอบอาชีพค้าขายข้าวเปลือก แล้วก็ได้ตั้งชื่อโรงสีว่า โรงสีไฟทองสิริ หลังจากนั้นก็ได้โอนสัญชาติจากจีนมาเป็นไทย รวมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นนายณทีทองสิริ ท่านผู้ฟังคะ กิจการโรงสีของอาแปะมั่นคงขึ้นมากๆ จนมีคนรู้จักในนามว่า แปะกิมเคย ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ทำให้มีคนเคารพท่านนะคะ ทั่วไปโดยเฉพาะกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้า และก็เป็นที่เล่าต่อกันมาว่า แปะโรงสีนั้นมีองค์ของพ่อปู่สาร เจ้าพ่อวัดศาลเจ้าอีกด้วย โดยในงานประจำปีท่านจะจุดธูปเพื่อปัดเป่าลมฝน ซึ่งฝนก็จะไม่ตกและท้องฟ้าก็จะดูแจ่มใสเช่นกันค่ะ อาแปะก็ได้ทำการบูรณะศาลเจ้าในยามที่การคมนาคมนั้นลำบาก แต่ท่านก็ไม่ละความพยายามจนสำเร็จค่ะ นอกจากจะบูรณะศาลเจ้าแล้ว อาแปะยังเป็นผู้กำหนดวันจัดงานประจำปีของศาลเจ้าพ่อวัดศาลเจ้า อีกด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านก็จะเก่งเรื่องดูดวง ดูโงเ่เฮง ดูฮวงจุ้ยต่างๆ ในการตั้งบริษัทหรือว่าบ้าน โดยคนที่ท่านชี้แนะกลับไปก็จะประสบความสำเร็จกันทั่วหน้าค่ะ บรรดาผู้คนทั้งจากในประเทศไทยของเรา หรือว่าจากต่างประเทศก็จะพากันมาหาท่าน เพื่อขอคำชี้แนะทำเลที่ตั้งฮวงจุ้ยของห้างร้านบริษัทต่างๆ จึงเป็นที่มาทำไมผู้คนถึงต่างนับถือเซียนแปะโรงสีผู้นี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ เซียนแปะโรงสีหรือว่าแปะโรงสีที่เรารู้จักท่านมีความสำเร็จเรื่องของการงาน การประกอบอาชีพ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ท่านเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ท่านไม่หวังผลตอบแทนค่ะ จึงทำให้บุคคลทั่วไปมีความเคารพนับถือท่าน วันนี้NokBan Channel ขอนำคำสอนของอาแปะโรงสี มาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้ปฏิบัติเพื่อที่ชีวิตของเราจะได้ประสบผลสำเร็จค่ะ อาแปะท่านสอนว่า หรือเคยเห็นไหม เมื่อตอนที่นกยังมีชีวิตอยู่ มันจะกินหนอนเป็นอาหาร แต่เมื่อมันตาย มันก็จะถูกหนอนกินเป็นอาหารเหมือนกัน ต้นไม้ต้นนั้นสามารถทำเป็นไม้ขีดไฟได้มากมาย แต่ไม้ขีดไฟเพียงหนึ่งก้าน ก็สามารถเผาต้นไม้ได้มากมายเช่นกัน เราอย่ามองข้าม คนที่ด้อยกว่า เพราะหลงตัวเองยิ่งใหญ่กว่า อย่ามองข้ามลูกค้ารายเล็กๆ ไม่เห็นคุณค่าของพวกเขา เพราะสักวันหนึ่ง เขาอาจจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของเราก็เป็นได้ พวกดูถูกคนพวกนี้มีเยอะแยะ ให้เห็นในโลกใบนี้ จงจำให้ขึ้นใจว่าคนรวยหลายคนไม่ได้เกิดมารวยแต่กำเนิด เราอยากเป็นเศรษฐี จงจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจ อย่ามัวคิดว่าแข็งแรงไม่มีวันป่วย เพราะอายุยังน้อย โลงศพไม่ได้มีไว้ใส่คนแก่ แต่มีไว้ใส่คนตาย จงจำไว้ อย่ามัวคิดว่าฉันรวย ใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือย สักวันหนึ่ง เงินเพียง100 บาท อาจจะมีค่ามากมาย ในวันที่ตกอับได้ ขอเตือนสติทุกคนว่า จงจำไว้ให้ดี ไม่มีอะไรแน่นอนในชีวิตใหญ่ได้ ก็เล็กได้ รวยได้ ก็จนได้ แข็งแรงได้ ก็ป่วยได้ เกิดได้ ก็ต้องตายได้เช่นกัน ทุกคนไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า จงจำคำอั๊วให้ขึ้นใจ ท่านผู้ฟังคะ นี่คือคำสอนของแปะโรงสีที่ท่านได้สอนลูกหลานไว้ ฝากไว้เตือนสติ ไม่อยากให้ลูกหลานหลงตัวเอง อยากให้เป็นคนขยันเป็นคนอดทน โลกนี้ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า มิฉะนั้นอย่าไปดูถูกคนอื่น อย่าไปดูถูกคนที่เขาด้อยกว่าเรา เพราะว่าสักวันหนึ่ง เราก็อาจจะด้อยกว่าเขาก็ได้ค่ะ รวยได้ก็จนได้เหมือนกัน นี่คือคำสอนของแปะโรงสีค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าหากท่านผู้ฟังท่านใด อยากเดินทางไปไหว้ท่านเพื่อขอพร มีคนกล่าวว่า แปะโรงสีขอพรได้เลย โดยไม่ต้องบนค่ะ ขอแล้วสำเร็จสมหวัง เราสามารถเดินทางไปได้อยู่ที่เลขที่ 2/1 หมู่ 3 ซอยวัดมะขาม ถนนติวานนท์ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ท่านผู้ฟังท่านใดสะดวกเดินทางไปไหว้ท่าน ก็ไปกราบขอพรท่านได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ